อริยมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ ประกอบด้วย 8 ประการ อันได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ คือความเข้าใจอันถูกต้องในอริยสัจ 2. สัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ คือความคิดในทางที่ดีอันไม่เบียดเบียน 3. สัมมาวาจา หรือวาจาชอบ คือการเว้นจากการพูดเท็จส่อเสียดและหยาบคาย 4. สัมมากัมมันตะ หรือการงานชอบ คือการเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และประพฤติผิดในกาม 5. สัมมาอาชีวะ หรือการเลี้ยงชีพชอบ คือการประกอบอาชีพโดยสุจริต 6. สัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ คือการละอกุศลกรรม และหมั่นสร้างความดีให้ไพบูลย์ 7. สัมมาสติ หรือความระลึกชอบ คือการมีสติในทุกการกระทำ และ 8. สัมมาสมาธิ หรือการตั้งมั่นชอบ คือการตั้งจิตมั่นแน่วแน่เพื่อความรู้แจ้งในสิ่งทั้งหลาย เหล่านี้คืออริยมรรคทั้ง 8 ประการ